นี่คือสามสาเหตุที่ทำให้คนไม่อยากคุยกับเรานะครับคืออะไรหนึ่งอาการของเขาคือมันมีปัญหาเรื่องเซ็กนะครับมีปัญหาเรื่องเซ็กผูไม่รู้นะครับว่าตอนนี้คุณอยู่ด้วยกันหรือไม่หรืออยู่กันคนละที่อะไรก็ตามแต่แต่มันมีระยะห่างหรือเปล่าต้องไปเชค็คเพราะว่าคนไม่อยากคุยหนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องเซ็ก มันเกี่ยวกับเรื่องเซตมีหลายเคสที่รักนวลแตงวนตัวนาอยู่ท้ายก็ต้องเลิกกันเพราะว่าค่านิยมคําสอเนี่ยเราไม่เหมือนกันใช่ไหมครับบางคนมีหลักยึดไม่เหมือนกันนะครับนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทําให้คนไม่อยากคุยกันเรื่องที่2คือ mindset และวิธีคิดมันไม่ตรงกันยกตัวอย่างแช่นเราชอบศาสนานี้อีกคนหนึ่งชอบศาสนานี้แล้วเอาเรื่องของหลักการศาสนามาหักล้างกันบ่อยๆหรือคุณชอบการเมืองแบบนี้ฉันชอบการเมืองแบบนี้มาหักล้างกันบ่อยๆ หรือคุณชอบสิ่งนี้แต่ฉันชอบอย่งนี้แล้วเอามาหักล้างกันค <TH ERE> ือมาจ d ซ e t ความคิดมันไม่ตรงกันแล้วมันมาขัดแย้งกันด้านความคิดอันนี้คือเรื่องที่สองที่เขาไม่อยากคุยกับเราเรื่องที่สามที่เขาไม่อยากคุยกับเราคนเลยครับมีลักษณะเขาลางว่าเขามีมือที่สามนะครับลักษณะเขาลางว่ามีมือที่สามจึงไม่อยากคุยกับเราเขาเลยครับ อยากค่อยๆออกมาจากความสัมพันธ์หลังๆเริ่มไม่ค่อยว่างติดงานติดภารกิจนะทํางานหนักเหนื่อยต่างๆแล้วก็ค่อยๆหายออกไปหายออกไปในท้ายที่สุดเพราะงั้นเนี่ยนี่คือ3จุดสังเกตเลยนะสำหรับคนที่ไม่อยากคุยกับเรานะครับเข้าใจไหมครับเพราะงั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะครับหลักการที่คูคมเนี่ยเอามาช่วยลูกศิษย์เนี่ยหนึ่งเราจะใช้เรื่องของสัมภาระคือแน่นอนนะครับ ความสัมพันธ์ที่มันแย่เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องไปรักษาความสัมพันธ์อันนี้โดยการกระตุ้นสารโดปามีนนะครับอันนี้พูดบ่อยแล้วการกระตุ้นสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าโดปามีนนะครับกับ2คอร์สปลุกแซกค,คือสารเอนโดฟฟนคือคุณต้องกลับมาเสพติดคือทําให้เขาเจพติดเราให้ได้ก่อนที่มือที่สามจะทําได้นะครับก่อนที่จะมีคนใหม่มาเตียบแล้วเขาทําได้นะครับเข้าใจไหมครับ